บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดสิ้นเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด มี ห้า ข้อนี้ตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดครับ สิ้นเดือนเมษายน หกเจ็ด นี้ใครที่มี ห้า ข้อนี้คุณจะโดนตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท มาดูพร้อมกัน และทำยังไงไม่ให้โดนตัดทั้งหมดจะอธิบายในคลิปนี้ครับ มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือ คุณใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดมีเงินเหลือในเวลา ห้าทุ่มของวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเงินซื้อสินค้า สามร้อย ตรงส่วนนี้ คุณจะต้องหาโอกาสหาเวลาไปใช้ให้หมดนะครับ อย่าลืมไปใช้ด้วย ไม่ว่าจะเหลือ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท เอาไปใช้ด้วยนะครับ อย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ใช้เงินค่าเดินทางไม่หมด มีเงินเหลือใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ ตรงนี้เนี่ยคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ เป็นเงินค่าเดินทาง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ก็จะโดนตัดไป นะ ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเหลือเงินค่าเดินทางเท่าไหร่ นี่เป็นโชค โชคดีแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ ผมรู้เลยครับทุกท่านเนี่ยก็คือ ได้ไปใช้สิทธิ์ในเงินค่าเดินทางตรงนี้ เพราะว่า มันจะต้องใช้เดินทางกับต่างจังหวัดกับอะไรต่างๆกับพื้นที่หรือไปหาญาติไปหาใครเนี่ยก็ใช้เงินตรงส่วนนี้ นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ใช้และยังเหลือก็ให้แนะนำว่าให้ใช้ให้หมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ครับสำคัญมาก นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามครับบัตรประชาชนคุณหมดอายุหรือเปล่า ถ้าบัตรประชาชนคุณหมดอายุหรือว่าหายเนี่ยต้องทำบัตรประชาชนใหม่ และก็ยืนยันตนใหม่ครับเพื่อกำหนดรหัสพินหกหลักใหม่ เพื่อจะใช้เงินให้ทันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ หากว่าบัตรประชาชนคุณหมดอายุหรือหายต้องรีบไปทำใหม่ และยืนยันตนใหม่ ตั้งรหัสพินใหม่แล้วใช้ ให้ทันนะครับ เงินจะทันก็คือข้อหนึ่งข้อสองที่ผ่านมา สามครับอ่ะสามไปแล้วนะครับสี่ครับ กดรหัสพินหกหลักไม่ถูกติดต่อกันสามครั้งเนี่ยก็จะถูกระงับการใช้งานนั้นเนี่ยต้องกดรหัสพินให้ถูกทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเนี่ย คุณก็ต้องไปยืนยันตนใหม่เพื่อตั้งรหัสพินหกหลักใหม่เพื่อจะใช้เงินให้ทัน ทันก็คือข้อหนึ่งข้อสองที่ผ่านมานะครับ นี่ข้อสี่แล้วก็ข้อห้าทุกครั้งที่คุณไปใช้สิทธิ์ต้องพกบัตรประชาชนไป ถ้าคุณไม่พกบัตรประชาชนไปติดตัวไปทุกครั้งคุณจะใช้เงินไม่ได้ทำให้ใช้เงินไม่ทัน โดยรวมแล้วเงินจะตัดก็คือเงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับสามร้อยบาทในเดือนเมษาแล้วก็เงินเข้าเจ็ดร้อยห้าสิบก็คือวันที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับเป็นเงินวงเงินค่าเดินทางผ่านขนส่งสาธารณะครับดังนั้นสรุปเงินที่จะตัดทั้งหมดก็เป็นมีสามร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทดังที่ผมอธิบายตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าจะมีการตัดเงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาทในนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามร้อยบวกกับเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทที่จะตัด ในสิ้นเดือนเมษายนหกเจ็ดก็คือวันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดนั่นเองครับ ก็ง่ายๆคือใช้ให้หมดอย่าให้เหลือ เพราะว่าทุกครั้งที่เหลือไม่ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่จะถูกตัดทั้งสิ้นครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ